ไอเดียเพิ่มยอดวิวนะครับจากแหล่งที่มาของการเข้าชมวิดีโอแนะนำนะครับ อันนี้อยู่ในบทที่ 51 หนังสือ YouTube 101 นะครับ ไอเดียการเพิ่มยอดวิวแบบนี้ก็คือการทำให้วิดีโอเราไปต่อท้ายคลิปของคนอื่น หรือแม้แต่คลิปของเราเองนะครับ โดย YouTube ก็จะมี ขั้นตอนการประมวลผลหรืออัลกอริทึมเพื่อแนะนำคลิปที่คนดูน่าจะดูเป็นคลิปต่อไป นะครับ หมายความว่ายังไงนะครับเขาเขียนว่าตัวอย่างเช่นคนดูเปิดคลิปแกงเขียวหวานช่อง A อยู่ คลิปที่แนะนำต่อท้ายก็อาจจะเป็นคลิปเมนูอื่นของช่อง A นะครับหรือเป็นคลิปแกงเขียวหวานของช่องอื่นๆ เช่น B ช่อง B C D นะครับที่ไม่เกี่ยวกับช่อง A ครับหรืออาจจะเป็นคลิปอื่นเลยที่ไม่เกี่ยวกับอาหารไม่เกี่ยวกับช่อง A เลยก็ได้นะครับ โดยคลิปวิดีโอจะเปลี่ยนเฉพาะบุคคล เฉพาะ Account ด้วย ถ้ามีหลายช่องแต่ละช่องก็จะมีการแนะนำที่ต่างกัน เดี๋ยวผมขอขยายความตรงนี้หน่อยนะครับ คือสมมุติว่าเรากำลังดูคลิปแกงเขียวหวานของช่องคุณ A อยู่นะครับ คลิปที่ต่อท้ายคือคลิปที่เป็นคลิปแนะนำนะครับลำดับต่อมาส่วนมากก็จะมีอยู่ 3 แบบคือ 1 เป็นคลิปช่อง อื่นๆ แต่เป็นคลิปแกงเขียวหวานนะคือดูแกงเขียวหวานอยู่อาจจะแนะนำแกงเขียวหวานของช่องอื่นๆมาให้เราดูนะครับ หรือเป็นคลิปของช่องคุณ A นี่แหละ แต่ว่าเป็นคลิปอาหารคลิปอื่นๆนะครับเขาก็เดาว่าเราน่าจะอยากดูเมนูอื่นของคุณ A นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งที่ผมเคยเจอก็คือแนะนำอันอื่นเลยที่ไม่เกี่ยวกับอาหารไม่เกี่ยวกับคุณ A ไม่เกี่ยวกับแกงเขียวหวาน แต่แนะนำอะไรครับ แนะนำสิ่งที่เจ้าของช่องนั้นชอบมากๆ เช่น เจ้าของช่องคือผู้ดูนะ คือสมมติผมเป็นคนดูนะ ผมชอบดูไฮไลท์บอลมากๆนะครับ ชอบดูคลิปตลกมากๆนะครับ บางทีผมเปิดแกงเขียวหวานเนี่ยก็อาจจะมีบนๆเนี่ยอาจจะมีแนะนำแกงเขียวหวานหรือคลิปอื่นของคุณ A แต่ท้ายๆมาเนี่ยอาจจะมีแนะนำคลิปฟุตบอลก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าเขาจะคาดว่าคนดูนะครับ คือผมเนี่ยชอบดูคลิปอะไร เขาก็จะพยายามแนะนำขึ้นมานะครับ เพื่อตอบสนองคนดูให้ได้ดีที่สุดนะครับ โดยถ้าเราอยากให้คลิปเราถูกแนะนำมากขึ้นนะครับ มีวิธีดังนี้นะครับ 1. ทำคลิปตามกระแส เพราะช่วงนั้นจะมียอดวิวในหัวข้อนั้นจำนวนมาก โอกาสที่คลิปเราจะไปต่อกับคลิปอื่นที่ดังๆ ที่เป็นกระแสอยู่ก็มีค่อนข้างมากนะครับ สมมติยกตัวอย่างว่า ครัวซองนะ ช่วงนี้ใครก็ไปกินครัวซอง ใครก็ทำครัวซองขึ้นมานะครับ ทุกคนพูดถึงครัวซองกันเยอะ ถ้าเราทำคลิปครัวซองอยู่ด้วยนะครับ ก็มีโอกาสที่คลิปเราจะไปปรากฏแนะนำต่อนะครับ เพราะว่าโอ้ฮิตเหลือเกินนะ ใครๆก็ดู ใครๆก็ทำนะครับ YouTube ก็มองว่าเอ้ย อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็คนก็ทำเยอะ พอคนทำครัวซอง เราก็ทำครัวซอง เราก็มีโอกาสไปต่อคลิปกับคนดังนะครับ ฉะนั้นคลิปกระแสคลิปที่แบบกำลังเป็นที่นิยมอยู่ขณะนั้นนะครับ ถ้าเราทำได้ไวนะก็มีโอกาสที่จะเป็นวิดีโอแนะนำไปต่อกับคลิปของคนอื่นได้ง่ายนะครับ ข้อ 2 คือทำคลิปครอบคลุมนะครับ คือสมมุติว่าถ้าเราทำช่องอาหาร ก็ลองสำรวจว่าช่องอาหารดังๆ มีเมนูอะไรยอดนิยมอยู่บ้าง เราก็ควรจะมีเมนูนั้นในช่องด้วย เพราะว่าเราก็อาจจะไปต่อกับเขาได้ในทุกๆเมนูนะครับ ก็คือเอาลองเราอยู่ในวงการไหนอยู่ในคลิปแนวไหนสายไหนนะครับเขาทำ คลิปอะไรประมาณไหนที่เป็นที่นิยมอ่ะ สมมติคุณทำอาหาร เมนูยอดนิยมคุณก็ควรจะมีให้ครบๆ เพราะว่าอะไรเขามีแกงเขียวหวานคุณก็ขึ้นด้วย เขามีต้มข่าไก่คุณก็ขึ้นด้วยนะครับเขามีข้าวผัดคุณก็ขึ้นด้วย มีโอกาสที่คุณจะไปต่อกับคลิปยอดนิยมของคนที่ ดังๆ หรือคนที่มียอดดีๆ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ คือบางทีการที่เรามีเนาะมันก็มีโอกาสที่จะได้ต่อ แต่ถ้าเราไม่มีนะครับ อันนี้เสียโอกาสแน่นอน คือถ้าเขามีต้มข่าไก่ แต่บังเอิญช่องเราไม่มีต้มข่าไก่ เราก็แน่นอนว่าเราหมดโอกาสที่ได้ไปต่อคลิปเขานะครับ ข้อ 3 คือการทำเป็นซีรีส์หรือว่า EP นะครับ อันนี้เป้าหมายเพื่อให้เราต่อคลิปของตัวเองนะครับ คืออะไรครับ สมมุติผมทำเป็นสอนทำ YouTube EP 1 นะครับ ตอนเปิดช่องนะ สอนทำ YouTube EP 1 ตอนเปิดช่องนะครับ ผมก็อาจจะไล่เรียงมาเป็นสอนทำ YouTube EP 2 ตอนตั้งค่าคลิป สอนทำ YouTube EP 3 ตอนใส่ End screen ในการที่เราใส่เป็น EP ไล่เรียงลงมาเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ YouTube รู้จักและเข้าใจว่าคนดูเนี่ยเวลาดู EP 3 แล้วก็คงจะอยากดู EP 4 ต่อไล่กันมาแบบนี้ครับ ฉะนั้นการที่เราสร้างเป็นซีรีส์หรือเป็น EP แบบนี้ก็มีโอกาสสูงมากๆนะครับ ที่คลิปเราจะต่อคลิปเราเองนะครับ ไม่โดนคนอื่นมาแทรกระหว่างคลิปเรานะครับ ข้อ 4 คือทำคลิปคุณภาพสูงถูกใจคนดูนะครับ เพราะว่าอัลกอริทึมของ YouTube นะครับเขาบอกเองว่าเขาแนะนำตามคนดูนะครับ ตามนิสัยของคนดู ถ้าคนดูเนี่ยดูคลิปไหนนาน ดูจนจบ ดู แบบบ่อยนะครับ เขาก็จะแบบ นะมีระบบประมวลผลว่าเฮ้ยคลิปเนี่ยคนดูคนนี้ชอบนะครับ ถ้ามีคลิปอื่นๆอีกของช่องนี้หรือแนวนี้ส่งให้เขาอีกสินะครับ ฉะนั้น เวลาคุณทำคลิปนะครับ ก็หมั่นตรวจสอบว่า minute watch หรือเวลาในการดูคลิปของคนดูของคุณมากเพียงพอไหม สมมติคลิปคุณ 5 นาที คนดูเฉลี่ย 2 นาทีครึ่ง 3 นาที อย่างนี้ก็ดีนะครับ ฉะนั้นลองดูว่าคนดูคลิปของเราจบไหม เราจะปรับปรุงตรงไหนได้บ้าง หรือลองปรับคลิปให้สั้นกระชับ เพื่อให้คนดูดูคลิปของเราจบได้ ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้ อัลกอริทึมของ YouTube แนะนำคลิปเรามากขึ้นนะครับ ข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะครับทำให้คนดูมีปฏิสัมพันธ์กับคลิปและช่องของเรานะครับ ก็คือการมี call to action ต่างๆ เช่น ชวนคนดูให้กดติดตามนะครับ ชวนให้กดไลค์ ชวนให้แชร์ ชวนให้คอมเมนต์ หรือแม้กระทั่งเราพูดว่า มีอะไรสอบถามได้คอมเมนต์มาสิหรือแม้กระทั่งเราไปคอมเมนต์เปิดเป็นคนแรกเพื่อเปิดประเด็นการสนทนากับคนดูให้คนดูมีการมาพูดคุยมากดไลค์มาคอมเมนต์ตอบโต้เรานะครับพูดคุยพวกปฏิสัมพันธ์พวกนี้นะครับ YouTube ก็จะมองว่าเอ้ยคนนี้นะคนดูคนนี้มีปฏิสัมพันธ์กับช่องนี้นะน่าจะชอบวิดีโอนี้ก็จะแนะนำวิดีโอของช่องเราให้คนดูคนนั้นบ่อยๆนะครับอันนี้ก็คือบทที่51นะครับไอเดียการเพิ่มยอดวิว แหล่งที่มาการเข้าชมวิดีโอแนะนำนะครับใครสนใจเนื้อหาแบบนี้ก็สามารถไปสั่งซื้อนะครับหนังสือ e-book นะครับ YouTube 101 ได้ก็มีทั้งรูปแบบ e-book อ่านในแท็บเล็ตมือถือคอมพิวเตอร์ได้แล้วก็มีแบบรูปเล่มเนื้อหาเดียวกันจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาทาง inbox page นี้ได้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ